สวัสดีเพื่อนๆนะครับดีครับเราก็มาอยู่กับ ปลาดุกอันนี้อายุครบ1 เดือนนะครับ1 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากผ่านมรสุมน้ำท่วมมานะครับนี่ครับ กระชังเราก็ยังโอเคนะครับกระจายกระจายกันไปบ้างแต่ก็ ครับท่วมเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นี่ก็ท่วมถึงกลางหน้าอกเลยนะครับ ท่วมเกือบเมตรกว่าๆเลยนะครับ ในสวนในมังคุดที่ท่วมเกือบ2 เมตรเลยนะครับ ที่จันทบุรีนะครับ นะฮะเหตุการณ์น้ำท่วมเพื่อ ผ่านมาไม่กี่วันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่แห้งนะครับ ที่สวนก็ยังเนี่ยครับยังน้ำยังซึมยังเต็มสวนมังคุดอยู่นะครับ แต่นี่อยู่ในบ่อเป็นกระชังลอยก็เลยถือว่ายังมีโชคอยู่นะครับ ปลาก็เลยไม่กระจัดกระจายไปนะ นี่เราก็มาดูให้อาหารก็ถือว่าเขาก็โตโอเคนะครับ นะ มีความโตขึ้นเยอะกำลังจะเปลี่ยนเบอร์อาหารด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปใช้อาหารเบอร์2นะครับ นะอันนี้ นะอันนี้ มี2กระชังนะครับ กระชังนู้นก็โอเคอยู่ครับ นะฮะเราก็ยัง นี่เราก็ให้อาหารมีตัวโตนะครับเดี๋ยวโตอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าจับภาพทันนะครับ โตมากเลยนะครับเดี๋ยว นะ ก็จะมีโตกว่าเพื่อนเขา นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับปลาก็เริ่มโตแล้วก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับแรงแข็งแรงอยู่ นะครับ ก็น้ำท่วมก็ทำให้ตายไปหลายตัวเหมือนกันนะครับเดิมก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่ตายแค่ 4-5 ตัวนะครับปกติเล็กน้อย นะฮะ แต่น้ำท่วมมาก็ตายหลายตัวเหมือนกัน เพราะว่าปรับน้ำไม่ทันน้ำมันขึ้นลงนะครับ นะฮะดีก็มีตายอยู่2 ตัว 3 ตัวนะครับด้วย แล้วเดี๋ยวต้องช้อนออก นี่ อันนี้ก็กระชังนี้ ก็โตใช้ได้ใกล้เคียงกันพร้อมกำลังจะ อัตราการโตก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็ปริมาณอาหารก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็ เพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเบอร์อาหารแล้วนะ ก็ไปใช้เบอร์2นะครับ เนี่ย ก็โตกว่าเพื่อนหน่อยนะ โตกว่าเพื่อน มีตัวโตๆฉีกมานะครับ นะอันนี้ก็เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มไม่ค่อยทานแล้ว เราก็เริ่มพอแล้วนะ พอแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มกินได้ทีละน้อยน้อยแล้วไม่ค่อยสนใจแล้วเริ่มอิ่มแล้วเนี่ยเราก็พอได้แล้วนะครับ อย่างนี้ก็แปลว่าเขาอิ่มแล้วนะเขาไม่ค่อยสนใจอาหารแล้วเนี่ยอาหารกองอยู่ นะเราก็พอแล้วนะครับ พอเดี๋ยวช่วงเย็นเราก็ให้อีกนะครับ ก็ไม่ต้องอิ่มมาก น้ำยังขังอยู่เลยครับ เนี่ยนี่ก็ นะฮะโอเคครับจบรายการเท่านี้แหละครับเด็กครับปลาดุก 1,000 ตัวนะครับตอนนี้แบก2กระชังเดี๋ยวกำลังจะทำ3กระชังนะครับ นะฮะก็ติดตามรอบต่อไปครับอันนี้1 เดือนครับ